สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะความภาคภูมิใจในตัวเองหรือที่เราเรียกกันว่า Self Esteem นั้นนะคะคือการรู้จักคุณค่าของตัวเองการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและที่สำคัญต้องรู้จักคุณค่าในตัวผู้อื่นด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นั้นควรที่จะสร้างให้ลูกน้อยตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาไปคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้กันค่ะ เราจะมีวิธีการสร้างความภาคภูมิใจหรือว่า Self Esteem ให้ลูกได้ยังไงบ้างคะ
ต้องเป็นความรัก แต่ว่าความรักของที่หมอจะพูดถึงคือเป็น unconditional love ก็คือเหมือนกับว่ารักที่ไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ซึ่งหมอให้ตัวย่อมันเนี่ยเป็นคำว่า artist เหมือนกับว่าเป็นศิลปะในความรักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเด็กรู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก เขาจะรู้สึกว่าเขามีค่า
เราควรที่จะเริ่มปลูกฝังหรือว่าเริ่มสร้าง Self Esteem ให้เด็กเนี่ยตั้งแต่วัยเท่าไหร่คะคุณหมอ
บอกกันเลยว่าตั้งแต่ทารกเลยคำว่าทารกเนี่ยหลักๆสำคัญคือในเด็กช่วงมากกว่า6เดือนเด็กจะเริ่มแยกแล้วว่านี่คือฉันนั่นคือเธอพอเขาเริ่มแยกได้ว่านี่ฉันนั่นเธอเขาก็จะรู้สึกได้ว่าถ้าสมมติเธอคนนั้นหรือพ่อแม่หรือแม่ ตอบสนองกับฉันดีแสดงว่าฉันโอเคฉันเป็นที่รัก
ปัจจัยอะไรบ้างคะคุณหมอที่จะทำให้เด็กเนี่ยขาด Self Esteem หรือว่า Self Esteem ต่ำลงลดลง
ก็คือย้อนไปคำตอบแรกแล้วกัน
ค่ะ
คำตอบแรกก็คือ artist อย่างที่ตัวย่อที่หมอบอกนะครับก็อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เด็ก
ค่ะ
self-esteem รากไม่ดีก็คือตรงข้ามกับ artist ไม่ให้ลูกมีความเป็นตัวของตัวเองลูกจะไปไหนลูกจะวิ่งอะไรไม่ให้ไปลูกจะจับอะไรไม่ให้จับ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละค่ะที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะเสริมสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกน้อยด้วยนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยถ้าหากใครมีคำถามสุขภาพก็ส่งมาหาเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วของเราวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ